เป็นอะไรที่ผมเห็นแล้วผมแบบว้าวคือไม่ได้ตื่นเต้นอย่างนี้มา สอง ปีละ โหมดที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เป็นจอเสริมดีที่สุดก็คือ ตั้งแต่โลกเราเนี่ยนะครับ มี iPhone iPad นะฮะมนุษย์เรานะฮะก็สรรหาวิธีที่จะยก iPhone หรือ iPad ให้มันลอยสูงขึ้น
สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ
เพื่ออะไรเหรอครับ ดูหนังดูทีวีดูหนังอย่างว่าเล่นเกมหรือทำอะไรหลายหลากอยากหลายมากมายนะครับ ซึ่ง สอง ปีก่อนเนี่ยรู้จัก Moft ครั้งแรกเลยนะ มันออกแบบเคสนะฮะที่ผมเคยรีวิวไปนะ ที่มันมีแบบฐานข้างหลังแล้วตั้งขึ้นมาได้เนี่ย มันคือแบบอ๋อเจ๋งมากนะฮะหลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีปัญหาครับ คือ iPad เนี่ยพอออกรุ่นใหม่มาปุ๊บพอมันไม่เท่ากันเนี่ยคุณต้องซื้อเคสใหม่เรื่อยๆไงคุณจูนาฮีก็บอกไม่ไหวแล้วนะทำอย่างนี้ไม่ได้จริงก็เลยไปที่มาของเจ้าตัวนี้ครับฟึบฟึบ Moft Snap Float Folio เป็นอะไรที่ผมเห็นแล้วผมแบบว้าวคือไม่ได้ตื่นเต้นอย่างนี้มา สอง ปีละ อันนี้ตื่นเต้นจริงๆที่เห็นครั้งแรกนะ ต้องบอกก่อนนะว่า Float Folio นี่มันแบบเปิดมานะฮะ simple มากนะครับ เป็นเหมือนเคส iPad อย่างนี้ธรรมดาธรรมดาเลยเห็นไหมฮะดู ให้ดูสิ มีรอยพับ ต้องบอกนะคุณจูริน่าฮีนี่เด็กๆ นี่ต้องเล่นแบบพวกออริกามิพับนกกระเรียนนกกระยางแน่นอนนะฮะเป็นคนที่พับอะไรเก่งมากๆเลยนะครับ เหมือนเหมือนอะไรก็ไม่รู้วังแหวงวังแหวงนี่คือแบบว่า perfect มาก ปกป้องด้านหน้าด้านหลัง แต่ไม่ปกป้องด้านข้างก็นิดนึงอ่ะถ้าตกด้านข้างก็อาจจะมีรอยได้นิดนึงนะฮะ มีปะวะสตีฟคุกนะฮะเอ้ยทีมคุกไม่ใช่สตีฟคุกไม่มีทีมคุกเห็นแบบเฮ้ยเขาทำได้ไงวะ ปกติอะเคสเยอะแยะมากมายมันจะพับเพื่อให้มันตั้งได้ไงแต่อันนี้พับไม่ให้ลอยกลางอากาศได้ผมนับถือมากนะ คือตัวเนี้ยใส่เปล่าๆก็ได้นะ ใส่กับตัวนี้ได้เลยนะฮะอย่างที่บอก
Snap Float Folio นี่ครับ สามารถใช้กับ Snap Case for iPad ได้เห็นไหมครับ ผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไปละ คุณใส่ Apple Pencil มานะฮะ สามารถใช้ตัวนี้แปะเข้ากับ Snap Float ตัวนี้ได้เลย หรือไปใส่กับคีย์บอร์ด Apple ก็ได้นะครับ แบบนี้เปรียบเทียบให้ดูก็สะดวกดี
อันนี้ครับความสูงเทียบกับของ Apple นะฮะดู สูงกว่าไหมเห็นไหมสูงกว่าเยอะเลย มือใหม่หัด float นะฮะมือใหม่หัด float เดี๋ยวดี เดี๋ยวดี นี่ครับนี่ครับเป็นละเป็นละ ปึ๊บตั้งละเป็นอย่างนี้เลย <laughs> กลับมาเจ้าตัวนี้ดีกว่า ดูเผินๆอ่ะไม่มีใครรู้หรอก มันคือเคสธรรมดาทั่วไปบางๆ บางมากเลยนะ เปิดปุ๊บกด ชวบเห็นไหมนี่คือเร็วที่สุดแล้วครับ เก็บปุ๊บก็คือนิ้วดันเก็บ อือหือนี่เลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ คือถ้าเราใช้ iPad แบบใช้เมาส์นี่นะครับ ระยะมันจะแบบทำให้เราก้มไม่มาก ผมไปศึกษามานะ เวลาเราใช้คอมใช้จอให้ถูกต้องเนี่ย มันควรจะอยู่ระดับสายตามากที่สุดนะครับ Moft ก็มีนะที่เป็นแบบท่านอย่างนี้เลย แต่มันก็สูงแล้วพกพาลำบาก อันนี้มันคืออยู่ในเคสไง มันเจ๋งมากนะ มี สาม สีด้วยกัน มี black มี brown มี gray นะฮะ เวลาใช้ Moft มือถือนี่นะครับ มันมี floating mode ไงหลายๆคนทราบอยู่แล้วได้เห็นไหมมันลอยได้แบบนี้ นี่คือ floating mode ของมือถือ แต่เจ้าตัว iPad ตัวเนี้ย Float Folio นี่นะ มันก็ต้องมี floating mode สิ
โหมดแรกนะครับก็คือ floating mode สามารถปรับสูงถึง สามจุดหก นิ้วเลยนะครับ เกือบ สิบ เซนเลย
เฮ้ยมันเจ๋งมากนะคะ ดูข้างๆ มันไม่เฉียงเกินไปด้วย นี่คือเจ๋งมาก ชอบมาก เอาไปเลย เก้าเต็มสิบ แบบนี้ ออกแบบไว้ใช้เป็นจอมอนิเตอร์ หลายคนรู้อยู่แล้ว เวลาใช้กับโน้ตบุ๊กแล้วเป็นจอที่สองเนี่ยคือ perfect มาก ๆ เลย
โหมดที่ สอง นะครับ สูง สองจุดสาม นิ้วเลย เรียกว่า floating mode เหมือนกัน
ก็คือเปิดอย่างนี้มานะครับปุ๊บแล้วก็สอดข้างใต้อย่างนี้เลยเอ้ยเริ่มคล่องเห็นไหม product มาครั้งแรกจะงงๆนิดนึง แต่พอลองสองสามทีเนี่ยคล่องเลยนี่นะครับ ดูลอยได้นี่สูงขึ้นนิดนึง ออกแบบไว้เป็นเหมือนประมาณว่าทำงานกับเมาส์และคีย์บอร์ดแบบมือแตะสะดวก
โหมดที่ สาม นะครับ เรียกว่า landscape mode นะ ปรับได้ถึง เจ็ดสิบ องศาความชัน
Landscape Mode แบบนี้เป็นโหมดแอบดูซีรีส์ในคาเฟ่
และโหมดสุดท้ายนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบวาดรูปนะครับ landscape mode ยี่สิบ องศาครับ
เขาเรียกว่า Procreate Mode มากกว่า เขาเรียกว่า Drawing Mode ผมลอง test ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ มันถนัดไหม
โอเค
ถ้ามันชันไปเนี่ย มันจะเริ่มวาดไม่ได้ละ ไว้เวลาในห้องประชุมนะครับ แอบเล่นแท็บเล็ตไปด้วยแล้วก็ประชุมไปด้วยนะฮะโหมดนี้นะครับ
ความสูงที่ Snap Float Folio ตัวนี้สามารถยก iPad เราได้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับรุ่น iPad ที่เราใช้นะครับ ของผม สิบสองจุดเก้า นิ้วก็สูงได้เท่านี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะมีความสูงที่แตกต่างกันไปครับ
โหมดที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เป็นจอเสริมดีที่สุดก็คือ floating mode สามจุดหก นิ้ว elevation เนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยจอคอมอีกอันนึงนะ ดีมากอะที่สำคัญมันคงรูปร่างด้วย เล่นเกมแข่งรถอยู่แล้วก็เมื่อยวาง ชอบที่มันสามารถใช้มือเดียวนะครับ ในการที่จะ collapse ทุกอย่างมาได้ โอเค เดี๋ยวพี่ส่งงานแป๊บนึงจึ๊ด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 ไปดีกว่า Subscribe ด้วยนะครับ บอกแล้วยังว่ามันมี sleep แล้วก็ wake ได้ด้วยปิด
ตัวนี้กันรอยขีดข่วน
Scratch-resistant จริงไหมวะ ก็คือถือว่าผมชอบในการที่มันมีแม่เหล็กตรงนี้ก็คือจะแกะก็คือง่ายๆอะครับ พูดจริง ไอ้ตัวเนี้ยดีกว่าเคสพับของ Apple ที่มันโคตรแพงเลย โคตรแนะนำนะ highly recommended นะครับ ตัวเนี้ยนี่แหละครับ Snap Float Folio เคสพับได้ที่ protect iPad ของคุณนะฮะ และสามารถปรับได้สี่โหมด ผมว่าเป็นเคสบางๆ ที่ดีที่สุดตอนนี้ในตลาดเลย พูดจริง ๆ ยังไม่เคยใครทำได้นะครับ ถ้ามีดีกว่านี้บอกด้วยแต่ผมไม่เคยเจอ ยังไงถ้าสนใจนะ ผมมีลิงก์ข้างล่าง สับไข่ด้วยครับ ปึ้ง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 
อย่าลืม subscribe นะคะ อย่าลืมนะ กดข้างล่างเลยนะ
<laughs> หลุดไม่เป็นท่า